YimYamFamily
สวัสดีค่ะ
กล้อง
วันนี้นะคะแม่ปุ๋ยมี ปุ๊บเซ็ตหนังสือธรรมชาติน่าทึ่งมาให้หนูยิ้มหนูแย้มอีกแล้วนะคะ โหในเซตนี้จะมีอะไรยังไงนะ
นี่อะไรอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันคืออะไรโอ้ยไม่แย่งค่ะไม่แย่งไม่แย่ง
เฮ้ย รู้แล้ว
มันคืออะไร
มันคือกล้องส่องทางไกลเหมือนซูมเข้าไปอ่ะ
โอ้โหหนูยิ้มเทโอ้มีหลายเล่มเลยค่ะ
ขอใช้ก่อนนะ
ไหนดูก่อนดูก่อนอันนี้ไว้สอง ดูนะ อันนี้คือหัวมดใช่ไหมแล้วก็ดู
ขอ
โอ้มันขยาย ดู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 เป็นไงบ้าง เห็นไหม ขยายจริงไหม
อือหือ เฮ้ย
เป็นไงอ่ะเป็นไงเป็นไง
เจ๋งมาก
เจ๋งมากอ๋อหนึ่งคือหนึ่งเซตเนี่ยค่ะหนึ่งชุดเนาะจะมีนี่เลยมันเป็นแบบธรรมชาติน่าทึ่งทำมิตรภาพ ของสิ่งมีชีวิต เล่มที่สองคือ การป้องกันตัวของพืชและสัตว์ และ เล่มที่สามสัตว์นักพรางตัว แล้วก็เล่มที่สี่
เชื้อโรคแต่เอ๊ะมันเสียว้มากเลยนะ
โอ ภาพมหัศจรรย์หลังกล้องจุลทรรศน์ว้าว แล้วก็เล่มที่ห้าการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติและเล่มที่หกขออ่านหน่อยนะมันคืออะไร นวัตกรรมเลียนแบบธรรมชาติ มันคืออะไรยังไงโอ้ยยิ้มแย้มอันนี้มันคืออะไรเนี่ยหนวดปลาหมึกเหรอ
หนวดปลาหมึก
อ๋อหนูยิ้มหนูแย้มแม่ปุ๋ยรู้แล้วคือปลาหมึกเนาะมันไปเหมือนเลื้อยไปเกาะตรงไหนมันจะเกาะใช่ไหมแล้วเขาก็ทำอันนี้ตรงนี้มาที่เป็นตัวจุ๊บอะหน้ารถที่ว่าจุ๊บกระจก แล้วแม่ปุ๋ยให้อธิบายให้ดูตัวอ่อนแมลงช้างหนูยิ้มหนูแย้ม
ดูเขาทำเหมือนมด
ใช่เขาบอกว่าตัวอ่อนแมลงช้างอ่ะมันจะใช้จับแล้วก็หนีบไว้เขาก็เลยสร้าง เลียนแบบ คือครีมหนีบเอ้ยอุ้ยยิ้มแย้มอันนี้คือหอยเม่นส่องดูส่องดูเป็นไง
เฮ้ยมันมีจุดตรงนี้
อ๋อ แม่ปุ๋ยเขาใช้กล้องส่องหน่อย ดูนะอันนี้เป็นธรรมดานะพอผ่านมองผ่านตรงนี้มันจะขยายเห็นไหมคะให้เราแบบ ดูได้นี่นี่เห็นไหมเห็นไหม โอ้โหสุดยอดเลยเย้ยปลาปักเป้า
เฮ้ยตอนแรกมันเป็นแบบนี้ก่อนแล้วเวลามันกลัว
อ๋อเวลามันเจอศัตรูใช่ไหมมันจะพองตัว
มันกลัวค่ะ
มันเรื่องอะไรขอดูหน่อยได้ไหม อ๋อมันเป็นการป้องกันตัวเขาบอกว่า ปลาปักกระเป้านะโตโตเต็มวัยนอกจากจะใช้หนามป้องกันตัวจากศัตรูแล้วมันยังมีพิษที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ที่กินมันด้วยนะ <laughs> อันนี้เป็นการพรางตัวนะคะ เฮ้ยเห็นไหมอันนี้ให้ทาย มีแสใบไม้อะ
แมลงอยู่นี่
ตั๊กแตนใบไม้
ใบไม้ เฮ้ยมันมีหลายแบบ
นี่ไงนี่ไง นี่เห็นไหมเหมือนใบไม้ไหมน้องๆ
ดูหอยทาก
อันนี้คือมันเป็นตั๊กแตนนะ
แม่ปุ๋ยดูหอยทาก
นี่ไงมันคือตัวนี้ค่ะ
แม่ปุ๋ยดูหอยทาก
ค่ะอุ้ย กล้วยไม้ตัวแสบ
นี่กล้วยไม้ตัวแสบ
ตั๊กแตนตำข้าวกล้วยไม้ เนี่ยเหมือนกล้วยไม้เลยนะคือตัวนี้นะ โอ้โห เฮ้ย อะไรให้ได้มันอยู่ตรงนั้น
ผีเสื้อ
กลางคืนอยู่ตรงไหน
ตรงนี้ นี่หนอน
ไหน อุ้ยจริงเหรอหนูแย้มจริง
ใช่ จริง
อุ้ยจริงจริงอันนี้คือหนอนนะไม่ใช่กิ่งไม้นะ
มันไม่มี เท้าตรงนี้นะมันเดินสองสี่ขา
มันชูขึ้นอย่างนี้นะเอ้ยเหมือนกิ่งไม้เลย
บางอย่างที่เจ๋งๆถึงแล้ว
ตื่นเต้นจังเลยสนุกเนาะเรื่องนี้เนาะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
อันนี้ ปลา
ปลาสิงโต มัน
นี่ไม่ใช่ตามันนะนี่ตามัน
นี่ไงปลามันคือปลาหินหนูยิ้มหนูแย้มอันเนี้ย <laughs> ปลาหินนะเป็นปลาที่มีพิษเช่นเดียวกับปลาสิงโต เย้ยขอดูหน่อยนะ
แล้วหัวมันอยู่ไหนมันบอกว่าปลาหมึก
มันชื่ออะไรหมึก อุ้ย
หูนี่หัวนี่ตัว
มันพรางตัวไปพร้อมกับปะการังเนาะ
นี่ตูดมันนะนี่ปากใต้ดูใต้ของปลาหมึก
อุ้ยขอดูหน่อยขอดูหน่อย่
นี หมึกมันนะนี่หมึกมันนะ
ใต้ท้อง
มันเคยอ่านเจอตัวนี้มันเคยอ่านเจอตัวนี้
คืออะไรอ่ะ มันเป็นกิ้งก่าเอ้ยอันนี้ไงเป็นซาลาแมนเดอร์ขนาดเล็กอาศัยอยู่ในทะเลสาบแถบเม็กซิโกความมหัศจรรย์ของมันนะคืออวัยวะส่วนใดของร่างกายที่มันขาดหายไปมันก็จะช่วยซ่อมแซมตัวมันเองได้
ตัว
มันเป็นวิธีการอันนี้เล่มนี้เขาจะบอกว่าวิธีการของสัตว์แต่ละแบบแต่ละตัวมีการเอาตัวรอดยังไงบ้าง
แม่ทำไมคนนี้สีขาวจ้วเราเห็นเท้ามันไหมเนี่ยเท้ามัน
มันเห็นโหตุ๊กแก
ลายวัว
เดี๋ยวแม่ปุ๋ยนะจะเปิดให้ดูเล่มอื่นๆบ้างและต่อไปอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติเนาะ
หน้า
นี่ไงเป็น ฤดูใบไม้แบบเปลี่ยนสีอ่ะ
แบบสวยมาก
ฤดูใบไม้ร่วง โอ้ ตรงนี้ ต่อไปแม่ปุ๋ยขอ
ขออันนี้นี่ไง
ได้เลยค่ะ
ที่เขาพ่นเลือดออกมาจากตาได้
มีแต่ภาพของสิ่งมีชีวิต แม่ปุ๋ยอ่านให้ฟังขอดูแป๊บนึงอ่านให้ท่านผู้ชมฟังเขาบอกว่ากิ้งก่าน้ำถ้ามันจนมุมนะมันจะสั่งการให้เลือดหลอดเลือดดำปิดทำให้เกิดแรงดันขึ้นจากนั้น มันจะใช้กล้ามเนื้อเปลือกตาบีบพ่นเลือดออกมาไล่ศัตรูเลือดนี้มีกลิ่นเหม็นมากจนหมาป่าต้องรีบหนีเลยทีเดียว อันนี้เป็นมิตรภาพมันเหมือนแบบต้องอยู่คู่กันเหรอคะ
หาปากกา
นี่ไงนี่ไงฝูงมดที่ช่วยป้องกันและดูแลต้นอาเคเชียจะได้รับอาหารแสนอร่อยเมื่อเป็นการตอบแทนโดยต้นอาคาเชียจะผลิตน้ำตาลเม็ดเล็กๆสีเหลืองไว้ที่ใบให้ฝูงมดกินอ๋อต้องอยู่เหมือนอยู่ด้วยกันมิตรภาพที่มันดูแลซึ่งกันและกันอ๋อแม่ปุ๋ยขอแม่ปุ๋ยยังอนุแย้มนี่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเหรอคะภาพอ๋อภาพกล้อง มหัศจรรย์กล้องหลังกล้องจุลทรรศน์เวลาใช้กล้องส่องแล้วมันจะเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ไหม
อ่านพลางตัว
อ๋อเขาบอกว่านี่ไง หินปูนเข้าไปอยู่ในก๊อกน้ำได้อย่างไรนี่คือคราบหินปูนใช่ไหมบอกว่าเนี่ยไม่น่าเชื่อเลยว่าเมื่อนำคราบหินปูนสีเทาๆที่เกาะอยู่บนก๊อกน้ำมาส่องดูด้วยกล้องจุลทรรศน์มันจะสวยขนาดนี้ อ๋อเล่มนี้คือมันเกี่ยวกับแบบเอาไปส่องกล้องจุลทรรศน์เป็นยังไงโอ้ยเขาดูหน่อยไหมหนูแย้มอันนี้คือลายเกล็ดหิมะเหรอและนี่ก็คือแม้ว่าเกล็ดหิมะแต่ละอันจะมีรูปร่างไม่ซ้ำกันนะแต่มันมีสิ่งหนึ่งเหมือนกันคือ มีแฉก6แฉกเท่ากันเสมอสวยสวยเนาะ ส่องดูเกล็ดหิมะแล้วนี่ไงเกล็ดหิมะโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยโอเคค่ะขอบคุณนะคะ โอ้นี่ก็เป็นหนังสือที่อยากแม่ปุ๋ยอยากจะแนะนำสำหรับใครนะที่อยากจะได้นะคะก็นี่เลยค่ะ ไปหาซื้อได้แม่ปุ๋ยซื้อผ่าน Lazada แม่ปุ๋ยไม่ได้ค่าโฆษณาหรือไม่ได้ค่ารีวิวอะไรทั้งนั้นแม่ปุ๋ยเห็นว่ามันดีและมันน่าสนใจนะคะแม่ปุ๋ยก็เลยสั่งมาให้หนูยิ้มหนูแย้มนะคะโอเคงั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เนาะเดี๋ยวพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะหนูยิ้มหนูแย้มสวัสดีค่ะแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย